อีกหนึ่งเรื่องราวของความหลอนที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงของคุณสำลี นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองชวนให้ขนลุกเป็นอย่างมาก ตาอ้วนชายในวัยกลางคน ที่ได้อาศัยอยู่ภายในจังหวัดอุบล แกมีอาชีพเป็นยามเฝ้าตลาดในกะกลางคืน ตาอ้วนแกเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี และเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาโดยตลอด จนเป็นที่รักใคร่ของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทุกคน ทว่าในเวลาต่อมา ตาอ้วนแกจะเริ่มเป็นคนที่ติดเหล้า เริ่มจากการดื่มเพียงเล็กน้อย จนกลายเป็นคนที่ดื่มหนักมากขึ้นทุกทีทุกที และดูเหมือนว่าจะดื่มหนักมากจนถึงขั้นขาดสติไปเสียแล้ว เจ้าของตลาดเองก็ไม่ค่อยจะถือสาอะไรมากนัก เพราะตาอ้วนแกเป็นคนเก่าคนแก่ ที่รู้จักกันมานาน ได้แต่คอยพูดเตือนด้วยความเป็นห่วงเท่านั้น และแล้วผลของการดื่มเหล้าจนเมาไม้ก็ได้ทำให้ตาอ้วนนั้นต้องมาพบจุดจบอย่างที่น่าสยดสยองเข้าจนได้ เพราะเมื่อวันหนึ่งหลังจากที่ตาอ้วนได้เลิกจากงานแล้วแกก็รีบตรงรี่ไปที่ร้านเหล้าทันที ตาอ้วนได้นั่งดื่มอยู่เพียงลำพังคนเดียว พอดื่มได้สักพักแกก็เริ่มมีอาการมึนเมา แต่ก็ยังพอมีสติอยู่บ้าง จึงคิดว่าต้องเดินทางกลับมาพักผ่อนต่อที่บ้านเหมือนทุกครั้ง ก่อนตาอ้วนจะลุกคืน ก็ได้หยิบขวดเหล้าที่เหลือ กระดกเข้าปากจนหมดไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว จากนั้นก็ได้ลุกเดินโซเซออกไปจากร้านทันที บนเส้นทางเดินที่แคบๆที่อยู่ข้างทางรถไฟสายนั้น เป็นเส้นทางเดินที่ตาอ้วนจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านอยู่เป็นประจำ ด้วยฤทธิ์ของน้ำเมาที่ได้แผ่กระจายไปทั่วทั้งร่างของตาอ้วน จึงทำให้ขาทั้งสองของตาอ้วนนั้นอ่อนแรงลงทุกทีทุกที ในการก้าวเดินแต่ละครั้งนั้นจึงเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามตาอ้วนก็ได้กัดฟันทนก้าวเดินต่อไปอย่างล้มลุกคลุกคลาน สิ่งที่ตาอ้วนยังพอจำได้ นั่นก็คือต้นตาลเดี่ยวต้นนั้นที่ยืนต้นอยู่ข้างทางใกล้ๆกับทางรถไฟ คงจะเป็นสัญลักษณ์เดียวเท่านั้น ที่ตาอ้วนจะได้รับรู้ว่าตนเองนั้นกำลังเดินทางมาถึงที่หน้าบ้านของแกแล้ว เพียงแค่เดินก้าวขาข้ามรางรถไฟไปให้พ้นเพียงเท่านั้น ตาอ้วนได้เดินมาหยุดอยู่ที่โคนต้นตาลเดี่ยวต้นนั้น และนั่งพักได้สักครู่ จึงได้ลุกขึ้นเพื่อจะข้ามทางรถไฟต่อไป ในตอนนี้ตาอ้วนได้ก้าวขาข้างหนึ่งขึ้นไปบนรางรถไฟแล้ว ส่วนขาอีกข้างหนึ่ง กำลังจะก้าวขึ้นตามไป แต่แล้วสิ่งที่ทุกคนคาดเดามันก็ได้เกิดขึ้นมาจริงๆ มาถึงตรงนี้ ตาอ้วนแกได้สิ้นแรงลงแล้ว ตาอ้วนไม่สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้อีก แกค่อยๆหย่อนตัวลงนั่ง และในที่สุดแกก็ได้ล้มตัวนอน พาดกับทางรถไฟนั่นเอง ร่างส่วนบนของตาอ้วนนั้นได้พาดอยู่บนรางรถไฟ ส่วนท่อนร่างตั้งแต่เอวลงมา ได้เหยียดยาวออกมาข้างนอกรางรถไฟสายนั้น เวลาได้ผ่านไปนานเท่าไหร่ ตาอ้วนก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลย ว่าในทุกๆวินาทีที่คลืบคลานเข้ามานั้น มันคือวินาทีแห่งความตาย ที่จะมาถึงเพียงเท่านั้น และในขณะนี้รถไฟขบวนนั้น ก็กำลังวิ่งมุ่งหน้าตรงเข้ามาหาร่างของตาอ้วนด้วยความเร็วสูง และกำลังวิ่งเข้ามาใกล้ทุกทีทุกทีแล้ว ทว่าตาอ้วนก็ยังนอนไม่ได้สติอยู่อย่างนั้น แต่แล้ววินาทีที่น่าหวาดเสียวและน่าสยดสยอง ก็ได้มาถึง จนได้ เมื่อรถไฟขบวนนั้นได้ทับและบดขยี้ไปบนร่างของตาอ้วนเข้าอย่างจัง จึงเป็นเหตุให้ร่างของตาอ้วนนั้นแหลกเหลวขาดเป็นสองท่อนในทันที ทั้งเลือดที่ไหลทะลักและเศษเนื้อที่กระจัดกระจายกองอยู่ตรงนั้น ดูแล้วช่างน่าหดหู่และน่าอนาจใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ตาอ้วนได้เสียชีวิตไปได้ไม่นาน ก็ได้มีเสียงล่ำลือถึงความเฮี้ยนความหลอน จากดวงวิญญาณของตาอ้วน เมื่อมีชาวบ้านหลายๆคนได้มาประสบพบเจอว่าผีตาอ้วนได้มาปรากฏร่างให้เห็นณที่บริเวณตรงนั้น บางก็เห็นว่า นั่งพิงหลังอยู่ที่โคนต้นตาลเดี่ยวต้นนั้น บางก็เห็นว่า นอนจมกองเลือดอยู่ทางรถไฟจนเป็นที่หวาดกลัวและหวาดผวาของชาวบ้านทั่วไป จนแทบจะไม่มีใครกล้าเดินผ่านในบริเวณตรงนั้นในยามค่ำคืน จากเสียงที่ล่ำลือจึงทำให้คุณสำลีนั้นมีความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และแล้วมีอยู่คืนหนึ่งที่คุณสำลีนั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างมากที่จะต้องเดินหาผักมาขายที่ตลาด และในคืนนี้เองคุณสำลีก็ได้ลุกขึ้นเพื่อจัดเตรียมเอาผักใส่หาบตั้งแต่ตีสี่ เพื่อจะต้องนำผักไปให้ถึงตลาดก่อนเช้ามืด เนื่องจากบ้านของคุณสำลีนั้นห่างจากตลาดอยู่พอสมควร ซึ่งการเดินทางบนเส้นทางนี้ก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง จากเสียงที่ล่ำลือถึงเรื่องราวหลอนของผีตาอ้วนนั้นได้ถูกสั่งสม และได้ฝังลึกอยู่ในความรู้สึกของคุณสำลีอย่างแน่นหนา และในตอนนี้คุณสำลีก็ได้เดินหาผักมาจนถึงจุดที่ตาอ้วนต้องมาพบกับอุบัติเหตุสยองแล้ว ปกติแล้วคุณสำลีก็มักจะใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง เพราะว่าไม่อยากที่จะเดินผ่านเส้นทางตรงที่ตาอ้วนได้เสียชีวิต ทว่าในขณะนี้เส้นทางเดินที่คุณสำลีได้ใช้หลบเลี่ยงมาตลอด บัดนี้มันเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่ขึ้นรก จนปกคลุมบนเส้นทางเดินนั้นอย่างหนาแน่น เนื่องจากคุณสำลีนั้นไม่ได้หาผักมาขายได้ทุกวัน หากมีช่วงไหนที่พอจะเก็บผักมาขายได้ ถึงจะได้นำมาขายที่ตลาดเพียงเท่านั้น ขณะที่คุณสำลีกำลังหาผักเดินเข้ามาใกล้กับรางรถไฟ ก็ได้ก้มหน้าลง พยายามที่จะไม่เหลียวมองไปทางอื่น เพราะกลัวว่าอาจจะพบเจอกับอะไรเข้า และแล้วคุณสำลีก็ต้องสะดุ้งอย่างสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงเสียงหนึ่งที่ดังมาจากต้นตาลเดี่ยวต้นนั้น คุณสำลีเงยหน้าเพ่งมองไปที่ต้นตาลต้นนั้น และภาพที่เห็นก็คือกิ่งของต้นตาลที่แห้งได้หล่นลงมา คุณสำลีเกิดอาการขนลุกซู่ไปทั้งตัว จากนั้นก็ได้มีสายลมวูบใหญ่ได้พัดผ่านเข้ามาปะทะที่ใบหน้าของคุณสำลีเข้าอย่างจัง ทำให้คุณสำลีเริ่มมีอาการหวาดผวามากยิ่งขึ้น และแล้วก็ได้มีร่างร่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้น ซึ่งร่างร่างนั้นถูกห่มด้วยผ้าขาวไปทั้งร่าง และกำลังนั่งหันหลังให้กับคุณสำลีอยู่ข้างๆกับรางรถไฟตรงนั้น คุณสำลีทั้งกลัวทั้งตกใจระคนกัน จึงได้ตะโกนออกมาอย่างละล่ำละลัก ใครนะ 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 ไม่มีเสียงตอบใดๆจากร่างร่างนั้น มาถึงตอนนี้ คุณสำลีรู้สึกได้ว่าร่างร่างนั้นไม่ใช่ร่างของมนุษย์อย่างแน่นอน ในใจของคุณสำลีตอนนั้น มั่นใจว่าร่างร่างนี้ไม่ใช่ใครอื่น ต้องเป็นผีของตาอ้วนที่ได้ปรากฏขึ้นมาหลอกหลอน คุณสำลีไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนใดๆได้อีก คงได้แต่ตกตะลึงยืนจังงังอยู่กับที่ และแล้วภาพที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อศีรษะของร่างร่างนั้น ได้ค่อยๆหันมาอย่างช้าๆและได้หมุนกลับมา จนใบหน้าได้ประทะกับใบหน้า ทั้งๆที่ร่างนั้นยังหันหลังอยู่เหมือนเดิม และภาพต่อมาก็ยิ่งทำให้คุณสำลีนั้นถึงกับต้องสติแตก ได้ส่งเสียงร้องกรีดออกมาอย่างสุดเสียง เมื่อได้เห็นคอของร่างนั้นได้พับหล่นห้อยลงมาจากบ่าแนบกับลำตัวดูแล้วช่างน่าสยดสยองหากผักที่อยู่บนบ่าได้หลุดกระเด็นกระดอนลงสู่พื้นจนทำให้ผักต่างๆกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณนั้น คุณสำลีได้พยายามรวบรวมสติขึ้นมาได้อีกครั้ง ได้ตะเกียกตะกายก้าวขาวิ่งออกไปข้างหน้าอย่างสุดกำลัง จนในที่สุดก็มาถึงยังที่ตลาด จึงได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้เจอเจอดวงวิญญาณหลอนของตาอ้วนให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดได้ฟัง จากวันนั้นถึงวันนี้ คุณสำลีก็ไม่กล้าที่จะย่างกลายผ่านไปณที่ตรงนั้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องเล่าจากเรื่องจริงของคุณสำลี ที่ได้ประสบพบเจอเข้ากับดวงวิญญาณที่บนทางรถไฟ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ท่านสามารถรับชมรับฟังเรื่องหลอนได้อีกหลายเรื่อง ในช่องเล่าผีผ่านจอสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ